สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดออนนะคะ สาวออนเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดโค้งสุดท้ายในงวดของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะสำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ น้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาน้องแอด ให้ไปนะคะ ให้เด่นที่หนึ่งแล้วก็สี่แล้วก็เจ็ดนะคะ ฟันที่หนึ่งสำหรับแนวทางงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ มีโชคมีลาภกันเนาะตัวเด่นนะคะมาทั้งเอ่อสามตัวนะคะ เพราะว่าหนึ่งนี่มาในเลขล่างนะคะ เอ่อ ชุดหกตัวนะคะ เข้าสามหนึ่งไปนะคะ แต่ตัวเจาะไม่มีนะคะ แนวทางที่เข้างวดที่แล้วนะคะเจ็ดสี่มาตรงๆนะคะ ในชุดเน้นชุดเน้นน้องแอดให้ไปแค่ห้าคู่นะคะเข้าเจ็ดสี่ตรงๆนะคะ แล้วก็ตัวเด่นมาคู่กันเลยนะคะ พี่ๆก็ยินดีด้วยนะคะ ตารางเข้าสามหนึ่ง ชุดหกตัวนะคะ แล้วก็เข้าสามตัวตรงนะคะ สามเจ็ดสี่นะคะสาม เจ็ดแล้วก็สี่นะคะ ตารางอย่าลืมจับไปเป็นแนวทางนะคะ พี่ๆเนาะขาดแค่เลขหกตัวเดียวนะคะ ในตารางเนาะสามตัวตรงนะคะสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ในตาราง เดี๋ยวฝากตามวันนี้ด้วยนะคะ สามตัวเกือบแตกค่ะพี่ๆวันนี้น้องแอดให้เด่นที่สี่แล้วก็ หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะคะ จับตัวเด่นมาได้ตัวเดิมนะคะพี่ๆฟันวันนี้นะคะ ฟันที่สี่นะคะ ชุดเน้นก็จะเป็น หนึ่งสี่ แปดห้า เจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ แปดสี่ แล้วก็ สอง ห้านะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นลาวพัฒนาในงวดนี้นะคะ น้องแอดชอบนะคะ ถ้าพี่ๆสมาชิกท่านใดไม่ชอบก็สามารถจับตัวกันนะคะไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวกันก็จะมี สี่เก้านะคะ แล้วก็ สองหก เจ็ดเก้านะคะ ตัวกัน สามตัววันนี้นะคะก็จะเป็น สี่หนึ่งเจ็ด ชุดจับวินก็จะมีสี่ มีแปดนะคะ มีหนึ่ง แล้วก็มีเจ็ดนะคะ พี่ๆก็สามารถจับคู่จับวินกันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้น้องแอดก็ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ชุดเน้นมี ห้าคู่นะคะ ชุดกันมีสาม ชื่นชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ไม่งั้นก็ลองจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ